แต่ว่าในส่วนของประเทศไทยเรานะคะก็ต้องมีเรื่องโศกเศร้ากันอีกเมื่อทางด้านคุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีหรือที่เรารู้จักกันดีว่าผู้ว่าหมูป่านะคะท่านได้เสียชีวิตลงแล้วที่โรงพยาบาลศิริราชหลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวด้วยอาการป่วยด้วยโรคมะเร็ง สำหรับนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรหรือว่าผู้ว่าหมูป่านะคะเกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2508 อายุ 58 ปีที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย โอไฮโอเตสนะคะมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชและคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะท่านผู้ว่านรงศักดิ์นะคะเคยดำรงตำแหน่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและจังหวัดพะเยารวมไปถึงอดีตผู้ตรวจราชการของกระทรวงมหาดไทยปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ชื่อของผู้ว่านรงศักดิ์นะคะเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในการเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ช่วยเหลือนักฟุตบอลทีมหมูป่าอะคาเดมี่รวมทั้งหมด 13 คนหรือว่าภารกิจช่วยเหลือ 13 หมูป่าหลังติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อเดือนมิถุนายนในปี 2561 ทั้งนี้กระแสผู้ว่าหมูป่าฟีเวอร์ก็ทำให้ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะคะเคยมีชื่อเป็นแคนดิเดตลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครในสังกัดของพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ปฏิเสธค่ะจนกระทั่งเหตุการณ์น้ำท่วมปทุมในปี 65 มีคนถามหาผู้ว่าประทุมทำให้ทราบว่าท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะคะได้นอนรักษาตัวหลังการผ่าตัดใหญ่อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชแต่ระหว่างที่ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์รักษาตัวก็ยังได้มีการติดตามถึงสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิด ก่อนหน้านี้ค่ะท่านผู้ว่านรงค์ศักดิ์นะคะได้ขอออกจากโรงพยาบาลโดยนั่งรถตู้ของโรงพยาบาลเพื่อไปร่วมงานแต่งของลูกสาวโดยญาติจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนและมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในวันนี้